หลักสูตรสอนญาติและลูกไข้กัญชาให้เป็นหมอกัญชาเพื่อรักษาตัวเอง สวัสดีค่ะ ดิฉัน ครูแพทย์แผนไทยสุภพร คำปัจฉิม แพทย์ผู้ผ่านการอบรมการใช้กัญชาทางการแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุข และเจ้าของสุภพรคลินิกการแพทย์แผนไทยอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งในส่วนของการใช้กัญชาทางการแพทย์สำหรับแพทย์แผนไทยในส่วน 16 ตำรับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศให้ใช้ เป็นตำรับยาที่หาสมุนไพรได้ง่าย จำนวนน้อยไม่สลับซับซ้อน ใช้ได้จริงเห็นผลที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน อย่างเช่น ยาทาแก้ริดสีดวงทวารหนักและโรคผิวหนัง ซึ่งใช้สอดเหน็บและก็ทา และในส่วนของตำรับยาแก้โรคริดสีดวงนี้ มีสมุนไพรแค่3ตัวเท่านั้นนะคะ หัวข้อการใช้กัญชา 16 ตำรับทางแพทย์แผนไทยที่หมอจะสอนในหลักสูตรนี้นั้น สามารถที่จะนำไปใช้ในการดูแลตัวเอง และรักษาตัวเองของลูกไข้และญาติๆได้จริงค่ะ